มาแล้วสบายสบายสไตล์พ่อบ้านมาแล้วครับ วันนี้ จะมามักหมูทอดแห่งสูตรหนึ่ง หมูทอดกระเทียมพริกไทย วันนี้ จีน หนึ่งกิโลป่ายหน่อยมากับ เหนียวนัก เครื่องมักมีห้าอย่าง พริกไทย นี่ใส่พริกไทยขาวนะผมนะแล้วแต่พริกไทยขาว แต่นักใส่น้อยแล้วแต่ความชอบพริกไทยขาว หอมเทียม แกเอาเด้อ อืมลงมือหนึ่งตำ อันนี้เป็นสูตรที่ใน YouTube ป่องในอย่างที่เป็นสาธิตมาเนี่ยผมไป พอแล้วก็ลอง ลองเอามาทำบอกว่า สูตรไหนจะล้ำสูตรไหนจะ บางสูตรก็ เอากลัวแบบ จะล้ำแต่ก่อมาล้ำแต่ก่อเพราะว่าสูตรอย่างเงี้ยเนาะลองเนี้ยเออ ให้ลูกให้หลาน ให้เมีย ลูกให้หลานให้แม่บ้านกินพอ วันนั้นก็เป็นสูตรหนึ่ง แต่สูตรวันนั้นนี่พอแล้ว ลำอยู่ครับ ลำอยู่ แต่ยังว่านะ ถ้าไป ขายก็จะต้นทุนได้แต่สูง เครื่องปรุงนัก วันนี้มีอย่างนะเตรียมกระเทียมพริกไทยเหรอ พริกไทยละเอียดดีแล้ว เข้าไป ในจีนนี่ อืม เครื่องปรุง เกลือ จีนกี่ลง ใส่เกลือฮะ เครื่องช้อน ใส่นักเค็มเกลือเนี่ย รสดี ผงปรุงรสเนี่ยยี่ห้อก็ได้ เครื่องช้อน ชูรส ช้อน น้ำตาล <coughs> ไอ้จอน ใส่นักทอดแล้วมันจะดำ นี่ ยะเครื่องปรุง น้ำเย็นจัด คือหมดแตงกวาก่อน น้ำเย็นจัดหน่อย อืม พยายามเลย อันนี้ต่อชิ้นหนึ่งกิโลนะครับ อืม เดี๋ยวตีละ พยายามจนน้ำมันแห้งเสร็จเหมือนเดิม ก็เอา วิธีทอดก็มีสองอย่างผสมแป้งข้างนอก มัก ชิ้น ข้ามคืนยิ่งดีเนาะ แล้วก็ไปจุ่มแป้งทอดกับผสมแป้งลงไปเลยสองวิธี นี่ครับ หมูทอดกระเทียมพริกไทย หนึ่งกิโลต่อ ต่อชิ้นหนึ่งกิโลเนอะนี่นะ อ่า สมัครใส่ตู้เย็นเลยรอเวลาทอดอย่างเดียว ครับเนี่ยหน้าตาออกมาอีก เรียบร้อยครับหมูทอดกระเทียมพริกไทยสไตล์ สบายสบายสไตล์พ่อบ้าน สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เดิม เชิญล้างมือครับชิมครับมาล้างมาได้ครับโควิดครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ ทอดกระเทียมพริกไทย นี่ หน้าตาเป็นนี้ นะครับ เอาครับเดี๋ยวเราจะให้ เด็กๆในร้านและแม่บ้านชิมนะครับ ว่าครับวันนั้นกับวันนี้เอาไม่ต้องเปรียบเทียบเนาะเอาแต่เอาว่า วันนี้เป็นไงบ้าง ชิมอ่า
เงียบ อืม
เอารสชาติไปได้ห้อง ไอความแข็งนี่แน่นอนเพราะมันแดงแก๊กแงก แห้ง อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้พอเดี๋ยวผมไปส่งครัว
ลำอยู่แล้ว
เอาแต่แต่นะบะลำผมว่าบะลำนะเราจะได้ปรับปรุง
ลำลำ ลำเนาะ
อ่าลำเนาะอ่า
มันหอมดีละ
โอเค เชิญครับ กูรูหรือกูรูครับชิมครับ ถ้าแบบขาวๆครับต้องแดงแดงแดงแข็งแน่นอน ฟันธงครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมยังไม่ได้แผนกล้องมาเดี๋ยวคุณของ ชาวาบอะเดี๋ยวครับ อ่า อย่างอีกอะ เอาแต่แต่นะมาลำผมว่ามาลำนะ
ลำแล้วลำแล้วแต่มันแข็งหน่อย
อ่ากันนั่นนะ
<laughs> โอเค
โอเคครับผม อ้าวขึ้นมาเลย เสร็จเรียบร้อยครับหมูทอดกระเทียมพริกไทยเอ้ยพริกไทยพริกไทยวะพริกไทย สบายสบายสไตล์พ่อบ้าน
มันมาหันดูนะ
เยี่ยม